ขออนุญาตนำเสนอผลการปฏิบัติ แนวทางการดำเนินงาน ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลั่งเพื่อคนไทย กี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
ค่ะ โรงเรียนบ้านนานกเขียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง ยินดีต้อนรับท่านปรีชาภูศรีฤทธิ์ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ จากสำนักงานเขตพื้นที่ การประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่งค่ะ ค่ะ วันนี้โรงเรียนบ้านนานกเขียนนะคะ ได้รับโอกาสดีงาม ที่จะได้นำเสนอแนวทางการดำเนินงาน แนวการจัดการเรียนการสอนในช่วงวิกฤตการเกิดโรคระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ค่ะ การดำเนินงานในช่วงระยะเวลาสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีดังนี้ค่ะ ค่ะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านนานกเขียน ผู้บริหารคณะครูบุคลากร ได้เข้ารับฟังการประชุม video conference จาก สพฐ เกี่ยวกับแนวทางการจัดการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยขับเคลื่อนรับฟังนโยบายทั้ง สี่ งาน นั่นก็คือด้านวิชาการ ด้านบุคลากร แผนและงบประมาณ การจัดการบริหารทั่วไป รวมถึงแนวทางการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ค่ะ เมื่อประชุม conference เรียบร้อยแล้ว ได้มีการดำเนินการประชุมคณะครูบุคลากร คณะกรรมการการศึกษา รวมถึงเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลหนองโน เพื่อวางแผนดำเนินงาน การจัดการเรียนการสอนภายในโรงเรียนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ค่ะ ทางด้านโครงการอาหารนมโรงเรียน โรงเรียนบ้านนานกเขียน ได้ดำเนินการดังนี้ค่ะ มีการรับนมพาสเจอไรส์สัปดาห์ละสองวันจากผู้ประกอบการโคนมค่ะ โดยควบคุมคุณภาพ อุณหภูมิไม่ให้เกิน สี่ องศาเซลเซียส เพื่อรักษาคุณภาพของนมค่ะ ทั้งนี้กระบวนการมอบนมให้กับนักเรียน มีการส่งมอบนมให้กับนักเรียนดำเนินการตามหลักมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ โดยที่นักเรียนได้ดื่มนมทุกวัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ ด้านโครงการอาหารกลางวัน โรงเรียนบ้านนานกเขียน ดำเนินการเบิกจ่ายเงินครั้งที่หนึ่ง ตามแนวปฏิบัติอย่างเคร่งครัด และมีการดำเนินการแต่งตั้งคุณครูผู้จ่ายเงินอย่างน้อยห้องละสองท่าน ต่อห้องเรียนค่ะ จะมีนักเรียนหรือผู้ปกครองมารับเงินครั้งที่หนึ่ง โดยเซ็นชื่อรับเงินตามกระบวนการค่ะ นอกจากนี้ได้ดำเนินการเบิกจ่ายเงินครั้งที่สอง ตามแนวปฏิบัติอย่างถูกต้องตามระเบียบทุกอย่างค่ะ นักเรียนหรือผู้ปกครองได้มารับเงินครั้งที่สอง โดยเซ็นชื่อกับ รับเงินตามกระบวนการค่ะ กระบวนการด้านการจัดการเรียนการสอนค่ะ นโยบายการจัดการเรียนรู้แบบสี่ on on-site เมื่อสถานการณ์กลับมาเป็นปกติ ทางโรงเรียนจะจัดการเรียนการสอนตามปกติ แต่ต้องเว้นระยะห่างเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ On Air คณะครูทุกท่านอัดคลิปการเรียนการสอนลง YouTube ควบคู่กับ บี แอล ที วี เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้หลากหลายช่องทางค่ะ นอกจากนี้การจัดการเรียนแบบออนไลน์ โดยให้คุณครูจัดการเรียนการสอนผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ซึ่งสามารถถ่ายทอดและอธิบายเนื้อหาความรู้ให้ผู้เรียนเข้าใจพร้อมกันได้ค่ะ On Hand คุณครูทุกท่านจัดทำแบบฝึกหัดและสื่อการเรียนรู้ส่งที่ลิ้นชักแห่งการเรียนรู้ ณ ศาลาประชาชมประชาคมของหมู่บ้านนานกเขียนค่ะ นโยบายที่ดำเนินการไปทั้งหมดได้ครอบคลุมทั้งสี่ด้านค่ะ สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านนานกเขียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มหาสารคามเขตหนึ่ง นำโดยดิฉัน นางรุ่งทิวาบุญศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านนานกเขียนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรารัตน์ รุ่งมณีรักษ์ ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านนานกเขียนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริพร คำสิงห์ ตำแหน่งธุรการโรงเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกชกร นนยโส ตำแหน่งครูอัตราจ้างค่ะ
สวัสดีครับ กับผมนายณัฐวุฒิ คำประเทือง ตำแหน่งครูอัตราจ้างครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุนทรีชัยโคตร ตำแหน่งครู ชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านนานกเขียนค่ะ
ค่ะ วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ไม่ประมาท การ์ดอย่าตกค่ะ โรงเรียนหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นี้ โรงเรียนบ้านนานกเขียน ดำเนินการจัดการเรียนการสอน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยสูงสุดของทุกคน และทำให้นักเรียนทุกคนสามารถเข้าถึงการจัดการเรียนการสอนได้ แม้จะไม่ได้มาโรงเรียน ทางโรงเรียนได้นำเอา หก มาตรการหลักในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา ซึ่งเป็นนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง นำโดยท่าน ดอกเตอร์สมศักดิ์ภูมิกอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง หก มาตรการหลักมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง มีมาตรการการคัดกรองวัดไข้ และอาการเสี่ยงก่อนเข้าสถานศึกษาค่ะ
สอง สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาเมื่ออยู่ในสถานศึกษาค่ะ
สาม ให้มีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์อย่างเพียงพอครับ
สี่ จัดให้มีการเว้นระยะห่างค่ะ
ห้า ทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสที่มีการใช้ร่วมกันบ่อยค่ะ
หก ลดความแออัดไม่จัดกิจกรรมที่มีการสัมผัสร่วมกัน
ค่ะ นั่นก็คือ หก มาตรการหลักในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา ทั้งนี้นะคะ วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ไม่ประมาท การ์ดอย่าตก สุดท้ายนี้ดิฉันและคณะครูบุคลากร โรงเรียนบ้านนานกเขียน ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทุกท่านก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ พื้นที่การประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง จากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้ สถานการณ์แวดล้อมจะเลวร้ายและรุนแรงแค่ไหน การเรียนรู้ที่จะเข้าถึงและมีคุณภาพสำหรับเด็กไทยทุกคนเป็นเป้าหมายสูงสุดตามแนวคิดการเรียนรู้นำการศึกษา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นี้ โรงเรียนบ้านนานกเขียนดำเนินการจัดการเรียนการสอนโดยคำนึงถึงความปลอดภัยสูงสุดของทุกคน และทำให้นักเรียนทุกคนสามารถเข้าถึงการเรียนการสอนได้ แม้จะไม่ได้ไปโรงเรียน โดยการประยุกต์ใช้สิ่งที่มีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์ เอื้อต่อการเรียนรู้ เรียนเพื่อรู้ของเด็กมากขึ้น ทั้งนี้บุคลากรทางการศึกษาทุกคนต้องมีความปลอดภัย ได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง และเกิดผลกระทบเชิงลบน้อยที่สุด โรงเรียนบ้านนานกเขียน จึงได้จัดทำแนวทางการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ดังนี้ การเตรียมความพร้อมของผู้ปกครองนักเรียน หนึ่ง ให้ข้อมูลเกี่ยวกับอุปกรณ์ เครื่องมือติดต่อสื่อสาร และอื่นๆกับครูประจำชั้น กรณีผู้ปกครองไม่มีอุปกรณ์ให้ติดต่อกับครูเพื่อวางแผนร่วมกัน สอง เข้าร่วมช่องทางการติดต่อสื่อสาร ระหว่างครู เช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก เพจโรงเรียนบ้านนานกเขียน โทรศัพท์ หรือช่องทางอื่นๆตามบริบท สาม ทำความเข้าใจร่วมกับโรงเรียน ครู และนักเรียนในการจัดการเรียนการสอนทางไกล โรงเรียนบ้านนานกเขียน ดำเนินการจัดการเรียนการสอนสำหรับพื้นที่สีเขียว ออนแอร์ คือการออกอากาศผ่าน ดี แอล ที วี เป็นตัวหลักในการกระจายการสอน โดยใช้โรงเรียนวังไกลกังวลเป็นฐาน สามารถดูได้ทั้งรายการที่ออกตามตาราง และรายการที่สามารถดูได้ย้อนหลังค่ะ ออนไลน์ ให้ครูเป็นผู้จัดการเรียนการสอน ผ่านเครื่องมือที่ทางโรงเรียนกระจายไปสู่นักเรียน เป็นรูปแบบที่ถูกใช้ในการจัดการเรียนการสอนจำนวนมากที่สุดค่ะ On Demand เป็นการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ครูกับนักเรียนใช้ร่วมกันค่ะ On Hand โรงเรียนบ้านนานกเขียน ได้ถอดบทเรียนจากการปิดสถานศึกษารอบที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า รอบแรก มาบริหารจัดการ โดยคำนึงถึงพื้นที่บ้านเด็กนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมด้านเทคโนโลยี ครูผู้สอนได้จัดถุงยังชีพทางการศึกษาที่ประกอบไปด้วยใบงาน แบบฝึกหัดต่างๆ และแบบเรียนเป็นลักษณะแบบเรียนสำเร็จรูป แม้จะมีการปิดเรียนเกิดขึ้น ทางโรงเรียนบ้านนานกเขียนจะไม่ให้เกิดผลกระทบกับเด็กในการเรียนรู้แน่นอนค่ะ ซึ่งทางโรงเรียนได้กำหนดสถานที่รับส่งใบงาน รับส่งเอกสารตั้งไว้ณศาลากลางบ้านชุมชนนานกเขียน โดยมีคุณครูออกไปเยี่ยมค่ะ หรือให้ผู้ปกครองทำหน้าที่เป็นครูคอยช่วยเหลือเพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง ถึงแม้โรงเรียนจะปิด แต่ต้องไม่หยุดการเรียนรู้ วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ชุดความรู้คู่โควิด สิบเก้า ผ่านสื่อแอปพลิเคชันต่างๆ ไลน์กลุ่มต่างๆ YouTube คลิปวิดีโอที่คุณครูประจำชั้นทุกระดับชั้นได้บันทึกการจัดการเรียนการสอน ส่งผ่านในไลน์กลุ่มระดับชั้นเรียน ส่งผ่านไลน์กลุ่มของผู้ปกครองนักเรียน ส่งผ่านไลน์กลุ่มของชุมชนหมู่บ้านนานกเขียน และ Facebook เพจของเรียนบ้านนานกเขียน พลิกวิกฤตโควิด สิบเก้า เป็นโอกาส สุดท้ายนี้ดิฉันขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทุกท่านก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปพร้อมๆกันค่ะ ดิฉัน นางรุ่งทิวาบุญศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนานกเขียน
I do it for love. I do it for love. I put on for my city. You know I always.